สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับไส้กรอก BKP
สวัสดีครับคุณดุ๊ก
โอ้สวัสดีครับคุณหมอ
ครับวันนี้เนี่ยผมจะมารายงานผลการตรวจเรื่องขาของคุณนะครับก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับ
ผมขอฟังข่าวร้ายก่อนครับผมจะได้ทำใจได้ครับ
ได้ครับข่าวร้ายก็คือ คุณต้องโดนตัดขาทั้งสองข้างเลยครับ
แล้วข่าวดีนะครับ
อ๋อข่าวดีเหรอครับคุณคนนี้เนี่ยเขาสนใจรองเท้าคุณมากเลยครับอยากจะขอซื้อต่อได้ไหมครับ
ขายครับพี่รองเท้าพี่เนี่ยโดนใจผมมากเลยผมเห็นตั้งแต่พี่เข็นเข้ามาโรงพยาบาล 4-5 วันที่แล้วผมเลงรองเท้าพี่กับรองเท้าผมเหมาะกันมากๆเลยทีเดียวต่อไปเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วพี่ขายผมมาครับ
ไปเลย ไปทั้งคนซื้อไปทั้งหมอเลยโอ้คนถูกตัดขาพาคนมาซื้อรองเท้าอีกไป โอ้ยบ้าเอ้ย
ใจเย็นๆนะคะที่รัก
ลูกเอ้ยพ่อมาเยี่ยมลูกสวัสดีลูกพ่อไปตลาดสี่มุมเมืองเห็นเงาะเห็นทุเรียนเยอะแยะเลยพ่อก็เลยซื้อรองเท้ามาฝากลูก
โอ้ยรองเท้าอีกแล้ว
ทำไมลูก
ผมจะถูกตัดขาสองข้างแล้วพ่อแล้วผมจะใส่รองเท้าพ่อได้ไงอะ
นี่จะถูกตัดขาเหรอ
ครับ
เป็นข่าวดีของพ่อลูก พ่ออยากไล่ขาเนี่ยไปทำคากิพอดีเลยลูก
สนับสนุนโดยซีมาโลชั่น ขนมปังกรอบโฮมี่
พีทเอ้ยแกคิดยังไงว่าไปทำร้ายผู้หญิงเนี่ยฮะ
โอ้โหลุงก็บอกแล้วว่าเป็นอุบัติเหตุ ผมเห็นเขากำลังจะโดนทำร้ายผมเลยเข้าไปช่วยเขา
และแกรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
ไม่รู้อะครับแต่ที่ลุงรู้คือคนที่มาทำร้ายเขาเนี่ย คือพวกที่เคยมาหาเรื่องลุงกับป้าที่นี่อะครับ
เฮ้ย ตายแล้วพิษแกรู้ตัวไหมแกกำลังมีเรื่องกับไอ้พวกมาเลเซีย มาเฟีย
เอาก็พูดได้ไม่พูดตั้งแต่ที่แรกเนาะ แล้วมันจำแกได้ไหม
เห็นกันจะ
นี่มันจำแกได้เดี๋ยวอีกไม่นานแล้วมันตามมากระทืบแกที่นี่แน่นอนพี่เอ้ย เอาไงดีทีนี้
เฮ้ย หรือว่าเราจะแจ้งความดีไหม
แจ้งความ เดี๋ยวเขาก็ส่งไอ้พีทกลับเมืองไทย เรื่องใหญ่อีก เอาไงหรือจะส่งผู้หญิงคืนเขาแล้วเราไปขอโทษเขาดีกว่าไหม
ไม่ได้นะ
อะไรวะอย่างง้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้แล้วจะทำยังไง
รู้แล้วอะรู้แล้ว
ถ้าฉันทำให้ทุกคนเดือดร้อนฉันไปเองก็ได้ค่ะ
โอ้ย
ไปไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเธอไปแล้วเจอพวกมันอีกอะเธอจะแย่เอานะ
เอาอย่างงี้งั้นเธอก็อยู่ที่นี่สักพักหนึ่งก็แล้วกันแต่ก็ไม่ต้องนานล่ะ ไม่จะสวยเลย
นี่ แต่เธออยู่ที่นี่นะมีพวกเราคอยดูแลไม่ต้องกลัวหรอก ฉันอยากจะถามเธอหน่อยว่าไอ้พวกกลุ่มขืนเนี่ยมันอยู่แถวไหนเหรอ
ทำไมเหรอจ๊ะ
อะไรนะ
ทำไมอะจ๊ะ
ฉันอยากจะไปวัดใจกับมัน
ว่าแต่ว่าถ้าพวกมันมาอีกอ่ะเธออ่ะก็เข้าไปหลบในบ้านก็ได้นะพวกมันอ่ะไม่รู้หรอก
ใช่แต่ถ้าเกิดว่ามันอยากจะมีเรื่องแล้วก็ ผมเนี่ยก็จะ <laughs> ให้ลุงตามเนี่ยไปจัดการมัน
โอ้โห ทำอยู่จะสู้เองงั้นน่ะ
เฮ้ยว่าแต่เธอว่าแกจะเอาไงเนี่ย
เอางี้ ให้ผู้หญิง อยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะไปได้
แป๊บเกิน
แป๊บเกินใช่ไหมงั้นอยู่ที่นี่สักพักแล้วกัน
ว่าแต่เธอคือใครเหรอ
อ๋อฉันชื่อ
ปาร์ค มินพอง ลูกสาวเศรษฐีใหญ่ เจ้าของอู่ต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
จริงเหรอ
มาฮะ
จริงเหรอลุง
อ้าวจริงสิ
ลุงรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวก็ลุงเคยทำงานที่อู่ต่อเรือของพ่อเขาโน่น
นี่เธอเป็นลูกเศรษฐีจริงๆเหรอเนี่ย ขาวก็ขาวจมูกก็โด่งตาก็โตไม่เห็นจะสวยเลย
จริงจ้าฉันเป็นลูกคุณพ่อจริงๆจ้า
ฉันก็เป็นลูกคุณพ่อเหมือนกัน
พ่อแกเป็นใครพ่อแกเป็นใคร
อะไรว่าแต่แกมาทำไม
อ้าวมาทำไม
รู้เยอะเหลือเกินในเรื่องของเขาเนี่ยรู้เยอะเหลือเกิน
อ้าวทำไมจะไม่รู้เรา บทนี่
แต่ตอนนี้ค่ะคุณพ่อฉันกำลังตกที่นั่งลำบากเลยอ่ะ เขากำลังฮุบอำนาจพ่อดิฉันอยู่อ่ะถ้าฉันกลับบ้านไปตอนนี้แย่แน่เลยอ่ะ
ใช่แล้วอย่างที่เธอพูด ท่านประธานปาร์คอยู่ๆก็ตกบันไดเป็นอัมพฤกษ์ สงสัยว่า
เดี๋ยวนี่ ขยันอ่านกระทั่งตอนเล่นใช่ไหมเนี่ย
คนรักบทคนรักบทสงสัยว่างานเนี่ยจะมีคนในเนี่ยกลั่นแกล้ง
รู้เยอะจริงๆ
อ้าวรู้แต่ก็บอกดูนี่บทอยู่นี่ และอีกอย่างนะข่าวก็ออกดัง ไม่ได้อ่านข่าวบ้างเลย
พอรู้แต่ว่าแกมาทำไม
อ้าวก็ดูเมียแกดิแต่งตัวรอหรือเปล่ารอท่าไหม ก็จะมาชวนเมียแกไปล้ำลึกนึกถึงความหลังเก่าๆ
นี่ จะพาเมียเขาไปหัวเขายืนโดอยู่นี่
นั่นแน่
อันแน่ อวดคุณภาพว่ายืนโด
ไปเลยกลับเลย
โอ้ยรักแรกมันแยกยาก รักมาก มันยากแยกเพราะเป็นรักครั้งแรกอยากให้มันแยกก็คงจะยาก ลืมซะแล้วเหรอที่เราเคยร่วมรักกันมา
โอ้ยสวัสดีครับป๋าต๊อกยังไม่ตายเหรอครับเนี่ย จำได้แล้วนี่ป๋าร้องทุกเทปเลยไอ้เพลงเนี้ย
แม่ไปแน่
ทำไมไม่ต้องไป
อย่าให้หลุดออกไปนอกบ้านนะ
ทำไม
เดี๋ยวก็สอบจับ
เป็นเทศบาลหรือเป็นอะไรเนี่ย
แล้วจะแม่เอามาคืนด้วย
แย่กันจัง เพราะความสวยแท้ๆเลยอย่าขี้เลอย่าขี้เล
งั้นก็คงจะให้อยู่ที่นี่ก่อนแล้วนะ อย่าออกไปข้างนอกเลยเพราะมันอันตราย
เธออยู่ที่นี่ เธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ฉันห่วงคุณพ่อ ไม่รู้ท่านจะเป็นยังไงบ้าง
แหมไม่ต้องมาทำเป็นห่วงพ่อหรอกโถ
ไม่
เห็นจะสวยเลย
เอางี้อยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วก็พยายามอย่าออกไปข้างนอกเด็ดขาด เพราะว่าตอนนี้ หนูตกอยู่ในอันตรายแล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะ
สีหน้าของท่านรู้สึกว่าวิตกและกังวลอะไรไปบางอย่าง
ลูกสาวฉันกลับมาหรือยัง
คุณหนูก็อาจจะออกไปวิ่งเล่นตามภาษาเด็กๆแล้วครับไม่ต้องคิดมาก ท่านประธานควรจะห่วงสุขภาพตัวเองมากกว่า วันนี้ภรรยาของผมเนี่ยไปได้ยาบำรุงตัวใหม่มา จากที่ไหนนะเธอ ประเทศอะไรนะ
ทิเบตค่ะ
ทิเบตครับท่าน เอานำเสนอหน่อยเธอ
นี่ค่ะ บนเทือกเขาหิมาลัยเลยนะคะ แถบทิเบตเนี่ยยาเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย ยานี่เป็นยาตัวเดียวกับที่เจงกิสข่านกินนะคะ แต่เพราะยานี้นี่แหละทำให้เจงกิสข่านเนี่ยสามารถยึดทวีปเอเชียทั้งทวีปได้ <laughs> แล้วเพราะยานี้นี่แหละที่ทำให้กษัตริย์ซีซ่าสามารถบุกอียิปต์แล้วก็รวมกรีกกับโรมันเป็นประเทศเดียวกันได้ แล้วก็ยาตัวนี้
พอแล้ว โชว์สรรพคุณเหลือเกิน
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
ยาเนี่ยเป็นยาจากต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศเขาจะเรียกกันว่า อะไร something
ฉันไม่อยากกินยาของพวกเธอแล้ว รู้สึกกินเข้าไปแล้วร่างกายฉันมันแย่ลงแย่ลง
ต้องกิน
ทำไมต้องบังคับฉันด้วย
ฉันบอกให้กินไง ไอ้แก เฮ้ย ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ตระกูลของกูเนี่ยที่ตกเป็นทาสมึงอะ
ตบมาใหม่สิตบมาใหม่สิ
มาซับโอ้ย ขึ้นมา นั่งไอ้นี่
เฮ้ยทำไมทำฉันอย่างนี้
แกจำได้ไหมตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแกแล้ว ฉันเนี่ยนะ ทำงานรับใช้พ่อแกกับตัวแกเนี่ย48 ปีแล้ว ฉันทำงานมา48 ปี
แล้วตอนนี้แกอายุเท่าไหร่
48
แล้วแกมาทำตอนไหน
ฉันเริ่มทำงานตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ฉัน
จะพูดอะไรเนี่ย
พูดอะไรเหรอกดขี่ข่มเหงกูมาโดยตลอด ฉันเนี่ยเป็นถึงรองประธานเธอรู้ไหมฉันเงินเดือนเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
150 วอน
150 วอน
ตีเป็นเงินไทยก็700 กว่าบาท
โอ้ย
ถึงเวลาแล้ว ที่ฉันจะตระกูลฉันเมียฉันแล้วก็ลูกฉันจะต้องกลับมายิ่งใหญ่
ใช่
ไม่กินใช่ไหม ที่รัก
ค่ะ
กอกปาก
กอกปากมัน
อย่า
กินใช่ไหม
กอกปาก
อย่า
อะไรนะคุณ
กอกปาก
กอกปากเหรอ
จ้า
แล้วเหรอ
ยานี่จะทำงาน ออกผลในเวลา5 4 3 2
ที่รัก ที่รัก คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณเป็น
อีบ้า
อะไรอ่ะ
กูให้กรอกปากมันมึงมากรอกกูทำไมเนี่ย
ก็คุณสั่งอ่ะก็บอกกรอกปากกรอกปากก็บอกสิ
โอ้โห เส้นเริ่มกระตุกแล้ว
มันคุณ
ก่อนยังไม่กินกินกัน กิน
กินไป
เอาละ อีกไม่เกิน5 นาทีแกจะกลายเป็นน้องชายของอัมพล
อะไรอ่ะ
อัมพาต แข็งหมด แข็ง
แข็งไหม
ทุกส่วนในร่างกายของมันตอนนี้แข็งไปหมดแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ทุกส่วนเลยเหรอ
แข็งหมด เอาละ อีกไม่เกินชั่วโมงแกก็ตาย เทสูลูกพ่อ
นี่คือเอกสารเซ็นมอบอำนาจรอแค่การประทับลายนิ้วมือของไอ้แก่นี่แค่นั้นนะพ่อครับแค่นี้สมบัติก็เป็นของพวกเราแล้ว
ดีมาก
เอามานี่ลูก
มานี่ลูก ทำงานสิลูก มาทางนี้ลูก
มาเลย
ได้ผลจริงๆ
เอาละ
ปั๊มเลยตรงไหนแม่
รอยนิ้วมือ
รอยนิ้วมือ
ด้านขวากับเปรียบเสมือนลายเซ็นแล้วที่รัก
ได้ใช่ไหมคุณ
ได้ข้างขวานี่เลย
ปั๊มลงไป เฮ้ย
เฮ้ย
แรงๆหน่อยสิปั๊มใหม่ อะไรอยู่ทำไมมันไม่ชัดเลยวะ
คุณ
ฮะ
ท่านประธานไม่มีลายนิ้วมือเลยอะ
อ้าวไอ้นี่เข้าโรงจำนำจนหมดเลยเหรอเนี่ย
ลักษณะจะอย่างนั้นอะคงจะปั๊มบ่อยอะคุณ
มีหน้าช่วงนั้นเปิดเทอมเดินสวนกันมันแบกทีวีเข้าไป มันบอกผมเพิ่งซื้อมาจอแบน ปั๊มให้ชัดๆลูก
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊มไปลูก
นี่
นี่โอเคคุณเอาไปเลย
โอเคเลยพ่อ
และแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ตกต้องเป็นของฉัน
เจ้านายครับ
เอ้ย
ผมมีข่าวดีมาบอกครับ
สามเกอหัวแข็งแกมาแล้วเหรอ
ลูกสาวของท่านประธานตอนนี้ผมทราบแล้วครับว่าอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนวะ
แต่ก่อนที่ผมจะบอกผมต้องบอกเรื่องความลำบากที่การไปค้นหาคุณหนูก็จะเจอ มันใช้เวลานานขนาดไหนเฮ้ยบอกไปสิว่าเราไปตามหาที่ไหนมามั่ง
ใช่แล้วเราไปตามหามาจนทั่วไม่ว่าจะเป็น บุคโลบางปิ้งวัดไร่ขิงสะพานควายเกียรกายบางซอกวัดดอนโอเดียนบางขุนเทียนวงเวียนใหญ่สะพานใหม่ดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานขาวลาดยาวบางโพแล้วก็กรุงโซลประเทศเกาหลีเป็นที่สุดท้ายครับ
แล้วแกเจอไหมวะ
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเหรอ <laughs> การตามหาคนนะเว้ย เขาเรียกว่าปากต่อปาก นี่แกไม่ได้ไปถามใครบ้างเลยเหรอวะรู้จักลูกสาวมันแล้วมั้งไหม
ปูมาให้สักขนาดนี้แล้วก็คงต้องเล่นแล้วล่ะครับ
มันก็ต้องจัดไปเพราะเจ้า3-4 ฉากแล้วไม่มีอะไรเลยครับ
ไอ้เรื่องนั้นนะผมได้ไปสอบถามเข้ามาแล้วครับ
แกถามใครบ้างวะ
ก็ถามอาซิมอาซออาเฮียอากูลุงปุ่นลุงแป้นละประแช่มป้าช้อยหนูนิดหนูหน่อยหนูอีดหนูแอดตะแป้นมือปืนตะปืดมือมีดนะชิงนะเฉิบนะเกิบนะกิ่งลุงกิ่งป้าขันละตะพุ่มใหญ่แพนนะแคนใหญ่พุ่มละตะชุ่มใหญ่พวงนะชวงใหญ่ไหนะใจใหญ่พอละนะกรใหญ่กลับ
พอตั้งแต่ยายไหได้แล้ว
ยังไม่เท่านั้นนะครับ
เจอไหมวะ
ไม่เจอครับ
แล้วมันอะไรกันเนี่ย บ้านเราออกจะร่ำรวยทำไมแกไม่ใช้พาหนะติดตามวะ
ผมไม่มีรถจะขับเหมือนเจ้านายครับผมก็เลยก็รวบรวมเงินกันเพื่อตามหาผมเลยไปเหมารถครับไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถสายจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูโบต้าลิเตอร์รัตตันคอนแทคเทเลอร์ตันมิกวินคาวาซากิอีซูซูแล้วก็มาด้ากระบะก็ยังไม่เจอครับ หมดค่ารถไปหลายตังค์เงินก็เหลือน้อยผมเลยตัดสินใจลงเรือตามหาครับ
ลงเรือด้วยเหรอ
ครับผม
ไม่ให้คนอื่นเขาไว้เล่นมั้ง
โอ้ยไม่ว่าจะเป็นเรืออีแปะอีปงเรือพงเรือรั่วเรือล่มเรือพายเรือผูเรือพังเรือแปดหัววิ่งกันเต็มคลองเลยครับ
<laughs> เจอไหม
ไม่เจอครับ
ที่รัก ไอ้มุกตับๆแบบเนี้ยพอจะมีมั้งไหม
คุณ ตกลงมันตายไหมเนี่ย
มันตายแล้ว
แต่ฉันได้ยินเสียงมันโกนอ่ะ
โกน
มันหลับหรือมันตาย
มันตายเธออย่าแฉไฉดีกว่า มุกตับๆที่เขาเล่นกันเนี่ย เรามันรุ่นใหญ่นะจะอายเด็กๆมัน
คืออย่างนี้นะฉันน่ะโทรไปหาเพื่อนคุณนะแล้วบังเอิญฉันกดไปเบอร์ผิดไปเจอแฟนเก่าคุณน่ะ
อ้าว
มันด่าฉันกลับมาเลย
ด่าว่าไง
มันด่าฉันว่าอีหน้ากระปูดอีลูกกระปัดอีหน้าถนนอีคนสองคลองอีหน้ากระดองอีหนองปกติอีหน้าละจ้าอีหางละแจวอีหน้าประแจวอีเม็ดกล้วยจี้ฉันด่ากับมันอย่างเงี้ย
เก่งมาก <laughs> งั้นเรารีบไปตามตัวมันกัน
จะตามไปไหนล่ะก่อนจะไปสักตับสิครับท่าน ยังไม่มีตับมีปอดอะไรโผล่มาเลยเนี่ย ที่จะโยนให้คนนู้นคนนี้ครับ
พูดเหมือนลองภูมิ ถ้าไม่แน่จริงข้าไปเหยียบอยู่ในก่อนบ่ายคลายเครียดถึง12 ปีแล้วเว้ย
โอ้โหไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวกับมุกกู้เงินเขามาเยอะนี่มึงอ่ะ
กูไม่ยืมเขาก็คงไล่กูออกไปนานแล้วแหละ